สวัสดีค่ะ MelitaX แมงมุมสาวพจมานชำระล้างจิตใจของทุกคนนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม
SpyParty เย้เย้
เย้ เราไม่ได้เล่นคนเดียวนั่นเอง
เอ้ย
วันนี้เรามีลิงนั่นเองนะคะ วันนี้เมลิต้านะคะจะเป็น sniper ค่ะ มายิงหัวลิง
ว้าย
ลิงลิงต้องตาย
น่ากลัว ทั้งๆที่เป็นแม่พาแท้ๆแต่ไม่อ่อนโยนเลยนะ
ใครเป็นแม่พามไม่มีน่ะ
แต่เธอเป็นที่รักของเราไงล่ะพามพาม
อ้าวว้าวว้าวนี่ไง เธอเป็นลิงไม่ยอมนอนไง ฉันเลยจะยิงหัวเธอ หัวเธอจะนอนนอนไปตลอดกาล
เฮ้ย โอ้น่าสนใจดี <laughs> ฉันขอรับคำท้านั้นไว้แล้วกันนะ
ได้บันเลย ฉันจะยิงหัวเธอให้ได้
มาเลยเร็วเลย
ลิงเข้ามาในห้องยัง
เข้ามาแล้วเข้ามาอยู่ในหัวใจของลิต้าแล้วไงล่ะ ฮ่าฮ่าพร้อมนะ
มา
Let's go เรามาดูกันดีกว่าว่าลิต้าจะสามารถจับพิรุธลิงได้หรือไม่
เออ ฉันว่าฉันไม่น่ารอดแหละ
ลิต้ามีความมั่นใจแค่ไหนครับกับเกมนี้
โอเค เอ่อ ความมั่นใจเหรอคะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ยิงแม่มเลยค่ะ ไปนะคะ จุ๊บอ้า
เธอรีบเธอรีบเหรอ โอ้ยยังไม่ทันได้เล่นเลย
เอ้า ไม่ใช่หรอกเหรอ
ไม่ทัน
เอาใหม่ เอาใหม่ มา เอาใหม่
เอาไว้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 
เอ้า
เอ้า
ทำไมฉันกลายเป็นสไตล์ spy ล่ะ ไม่นะ ก็ว่าอยู่แปลกๆ
วันนี้มียานพาหนะคู่ใจมาด้วยเปล่า
ฮะ อะไร พูดถึงอะไรไม่มีสักหน่อย
แบบที่เรียกว่าวีลแชร์อะไรเงี้ย
อะไร ไม่รู้จักเขาว่าวีลแชร์
อ๋อเหรอ
ใช่ ไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนเลยมันบนโลกนี้
เธอดูเธอดูเดินงงๆนะ
อะไรหรอ ฉันไม่ทันทำอะไรเลยน่ะ
Mission failed. We'll get them next time.
เธอจะโกหกกับใครล่ะให้มันช่วยด้วยหน่อยนะฉันบอกแล้วฉันรู้ว่าวันนี้เธอไม่ได้มาคนเดียวเธอมากับพาหนะคู่ใจดูดูรุ่นพี่ดูรุ่นพี่ดีกว่าดูรุ่นพี่ว่าเขาทำยังไงยังไง
อ๋อ ตอนนี้เธอทำอะไรอยู่หรอ
วันนี้ฉันรู้สึกสะดวกสบายที่สุดในชีวิตเลยเว้ยแก
อ๋อ มีฐานะคู่ใจไหมเธอ
โอ้ยพาหนะคู่ใจอะไรใครเขาจะเอามาเล่นอีกรอบนึงบ้าบอ
อ๋อเหรอ จริงเหรอทำไมเธอรู้สึกสะดวกสบายได้ขนาดนั้นล่ะเนี่ย
ใช่ แปลกๆเนาะ
เออแปลกๆเนอะอืมนั่นสิ
เหรอ อะ
อ้าว ไม่ใช่หรอกเหรอ เจ้าลิงโชว์ลาย เธอโดดเด่นตรงไหนวะเนี่ย
ฉันโดดเด่นไงผมทองฉันผมทองฉันโดดเด่นมาเดี๋ยวฉันจะแสดงพลังอะไรพลานุภาพของการเป็น sniper ที่ดีให้ดีให้ดูเองดูซิพลังของเจ้าแม่ลัทธิอนามัยจะหลบหลีกมือ sniper ได้หรือเปล่า
sniper ได้สิอันเธอน่ะ
ไหน
ไม่ได้เท่าไหร่หรอกน่ะ
โอ้โห กล้าดีนี่นาในการปลักปำฉันน่ะ
เธอน่ะ หาฉันไม่เจอหรอกน่ะ
จะยากสักเท่าไหร่กันเชียว
เสียใจด้วยนะ
แต่คะแนนเรายังสามทับหนึ่งอยู่นะใจเราก็อยู่ใกล้กันแค่นี้แต่เรากลับรับรู้ถึงก อะไรกันไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ไม่มีทางหรอกนะหัวใจเราสื่อกันไม่ถึงยังไงล่ะเอาเศร้า
โอ้โห ฉันรู้สึกโดดเด่นอีกแล้วเธอ
เออทุกคนโดดเด่นกันไปหมดแหละ
ฉันรู้สึกว่าฉันโดดเด่นท่ามกลางฝูงชนฉันน่ะรู้สึกถึง
อืม
อะ
ไม่ถูกอีกกันเหรอ
ฉันตอบผิด เดี๋ยว sniper จะกลับมาอีกครั้งฉันน่ะมาตามหาเธอยังไงล่ะรักแรกของฉัน
รักแรกฉันเป็นรักแรกของเธออย่างนั้นเหรอ
แบน ใช่
เธอมีชีวิตตั้งนานเท่าไหร่แล้วเธอมีรักแรกอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เออต่อให้จะผ่านไปกี่พันปีล่ะฉันก็จำได้ว่าในโรงเรียนน่ะเราเคยรักกันแค่ไหน
เราเคยอยู่โรงเรียนเดียวกันอย่างนั้นเหรอ
ลิงทำทุกอย่างก็เพื่อพี่
ใช่ เออ
พี่ตา
เออ
แต่พี่ตาไม่เคยมองลิงเลยพี่ตาอยู่ไหน
เออไม่น่าเชื่อเลย เออฉัน ฉันกำลังเดินอยู่น่ะ
เธอกำลังเดินเนี่ยเหรอเธอเดินหนีกระสุนฉันด้วย เพราะฉันน่ะส่งสายตาไปหาเธอน่ะสิ่งที่เธอทำก็คือหลบสายตามาอีกครั้ง
เมื่อไหร่ฉันจะได้ยิงหัวเธอเนี่ย
ฉันไม่ได้ทำอะไรแปลกๆเลยฉันไม่ได้เดินฉันฉันไม่ได้ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเธออย่ามองหน้าฉัน
จริงๆเหรอเธอไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ใช่ฉันไม่ทำอะไรเลยวันนี้ฉันรู้สึกว่าอากาศมันดีมากแล้วฉันก็แบบสามารถอยู่ร่วมกับคนหมู่มากได้ฉันดีใจฉันมีความสุข
เออ ถ้าไปคุยกับคนหมู่มากเยอะๆ เดี๋ยวเธอระวังจะติดโควิดนะ
เอ้ยงั้นเธอก็ต้องรักษาฉันแล้วล่ะ
เมื่อกี้เธอแบบว่าลักๆนิดนึงหรือเปล่านะ
โอ้ยฉันเปล่าเลิกลักนะยังไม่ได้ทำอะไรเลยเอ๊ะ
อื ม อ๋อ
เอ๊ะ
เย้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 
ทำไมกันที่มันไม่ยุติธรรมมันไม่ยุติธรรม
อะไร เพราะเธอดูนาฬิกาไงล่ะอ้าย
เอ๊ะผู้ชายใส่ชุดสูทคนนี้นี่มีพิรุธนะ
เอ๊ะคนไหนกันนะ
ฉันจะให้โอกาสเธอหลบกระสุนฉัน
ทำไมพี่คนนี้ถึงได้ไม่มีหน้ากันนะ
บัก
ชิเป๋ง ชิเป๋ง
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ
อืม ฉันเชื่อ ฉันเชื่อ เธอแบบเป็นลิงที่มีสัจธรรมสูงและซื่อสัตย์มาก
ใช่ ใช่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  เออ อะไรแบบสีแบบแบบเปิดลงเปิดไหลอะฉันไม่ใส่หรอกเออจริงๆ
ๆหรอ เปิดไหลอย่างนั้นหรอ
ใช่อะไรเปิดไหลเปิดไหลอะฉันไม่ใส่หรอกแบบไม่ไม่เปิดเนื้อเปิดหนังอะบางทีก็แบบชุดมันแบบบางทีเปิดไหล่ก็ไม่ใส่แต่แบบชุดที่แบบอึดอัดอึดอัดก็ไม่ค่อยอยากใส่นะวันนี้ฉันแบบไม่ได้ใส่สูทมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ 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 ก็คือเธอไม่ได้ใส่อะไรเลยใช่ไหมวันเนี้ยโอ้ ที่โล่งจัดๆเลยแม่
โล่งจนคิดว่าแบบนี้คือสนามหญ้าหน้าบ้าน
ใช่สนามหญ้าหน้าบ้านเหรอเนี่ย ข้างบนมีพ่อขุนรามคำแหงด้วยเหรอเธอ
โอ้โห
เธอเห็นไหมน่ะ เขากำลังประดิษฐ์อักษรไทยอยู่
ฉันกำโอ๊ยบ้าจ้ะ
เออสุดยอดว่ายเร็วว่าย
ว่ายฉันกำลังว่ายอยู่ฉันอยู่ฉันอยู่ข้างล่างเขาฉันอยู่ข้างล่างเขาฉันรักพ่อขุนรามคำแหงฉันน่ะไม่เคยพิมพ์ผิดอะไรผิดๆเลย
อื ม อ๋อ ไม่เคยพิมพ์ผิดเลย
ใช่แล้วก็แบบ
เซรีน่าชื่อเธอน่ะลอลิงหรือรอเรือ
รอเรือ
ลอลิงดิ เธอเป็นตัวเอลน่ะ
อะ อะคนโต
เออเธอพิมพ์ผิดมาทั้งชีวิต
เลียลีบ้านะแต่มันหมดเวลาของเธอแล้วล่ะว่าฉันชนะยังไงล่ะ
เอ้า ทำหมดแล้วเหรอ
เราหนักมัวแต่รักเพราะคุณลาของเราอยู่ไงล่ะ
พวกคุณเราเขาเอง ถ้าเราจะแบบว่าเคารพรักใครเราก็ต้องไปจากข้างหน้าไง
วันนี้เธอวันนี้เธอสบายหรือเปล่าวันนี้เธอสบายหรือเปล่า
ฉันว่าฉันก็สบายดีนะ อากาศข้างบนฉันก็รู้สึกว่า
ใช่ เพราะเธอนั่งวีลแชร์สินะ
เออว่าดี
ฉันเห็นฉันเห็นว่าคนคนนี้นะเขาดูลุกลี้ลุกลน
เขาเป็น เอ็น พี ซี นะเธอ เธอทำลายเขาไปได้ยังไง
เพราะว่าคนปกติมีสองตาแต่เขาโกงคนอื่นเขามีตั้งสี่ตา
แต่ปกติฉันก็มีสี่ตาเหมือนกัน ไม่ฉันมีหนึ่งสองสามสี่ฉันมีห้าตานะเธอ
เธอ ถ้าเธอโคตรโกงฉันจะฆ่าเธอไม่ได้ นี่เธอแต่งตัวเป็นยังไงบ้างมาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอ
ฉันเหรอฉันไม่ได้มาทำอะไรสักหน่อย
เธอน่ะอยู่กับคนมากๆระวังจะเป็นโควิดนะใช่
แล้วเธอไปอยู่งั้นเธอไม่เหงาเหรออยู่คนเดียวนะเธอ
ฉันเป็นห่วงเธอมากกว่าเธออยู่ในคนหมู่มากนะ
งั้นเธอก็ต้องรีบยิงฉันให้ฉันแบบรีบตายไปแล้วก็แบบจะไม่ต้องตายด้วยโควิดไงเลยเธอ
ว่าจริง
ถ้าจะตายด้วยโควิดอะฉันสู้ตายในมือเธอดีกว่าเซรีน่ารีบยิงฉันสิ เซรีน่า
ได้เลยฉันจะยิงเธอขอให้เธอโปรด
เธอยังหาฉันไม่เจออีกงั้นเหรอ
โปรดจงเชื่อใจฉันจะยิงเธอแน่นอน
มีคนตั้งขนาดนี้เธอจะไม่รู้จริงๆหรอว่าฉันอยู่ที่ไหนนะเรารักกันมาตั้งนานแค่ไหนแล้วนะเซรีน่าฉันเป็นรักแรกของเธอไม่ใช่เหรอ
ใช่เธอเป็นรักแรกของฉันแต่เวลาฉันกินขนมอะเธอก็ไม่เคยเรียกฉัน เออ
เธอก็ไม่เคยเรียกฉันเหมือนกันนั่นแหละ
ไอ้เธอน่ะกินชากับแมวเขียวแต่กับลิงสีขาวเธอก็ไม่ชวนมันหมายความว่าอะไร
เธออย่ามาก่อนนะฉันจะส่งชาสุดพิเศษให้เธอชารสกัญชายังไงล่ะ
ฉันจะต้องหาเธอให้เจอที่รัก
เซลิน่า ฉันรักเธอจริงๆเลยนี่
ฉันหาเธอเจอแล้ว
นี่สุดฉันก็ไม่ตายด้วยโควิดแต่ฉันตายในน้ำมือเธอ
ใช่
ฉันจะตายในอ้อมอกของเธอเซลิน่าใช่ฉันรักเธอจริงๆเลยเซลิน่า
สบายใจ ใช่ ฉันก็รักเธอเหมือนกันเบเบ้
หลังจากนี้ฉันจะกินอะไรฉันก็เรียกเธอแล้วฉันขอโทษนะที่เมื่อกลางวันน่ะฉันกินเคฟกับจูจูโดยที่ไม่บอกเธอน่ะ
ใช่ มันเจ็บที่เธอกินของเผ็ดได้ไม่บอกฉันอีกแล้วกันเหรอ
แต่ว่าเธอน่ะเธอไม่ตื่นน่ะเซลีน่าฉันกินตั้งแต่ตอนเที่ยงแต่เธอก็ยังไม่ยอมตื่นขณะฉันออกไปซักผ้าผ้าเสร็จตากผ้าเธอก็ยังไม่ยอมตื่น
ฉันน่ะ
ทำไมล่ะทำไมเธอถึงไม่ยอมนอนไวเพราะจะตื่นมาเจอกับลิต้าล่ะเซลีน่า
เพราะฉันมีภารกิจฉันต้องมาเป็น spy ที่นี่แต่ฉันกลับทวนเธอแอบสะกดรอยตามกลับมางั้นเหรอ
พูดเรื่องอะไรนะ
เธอน่ะไม่ใช่โมริโคโกโร่เธอน่ะไม่จำเป็นต้องเอา sniper ที่เป็นเข็มฉีดยามาฉีดที่หลังคอ
ฉันขอโทษฉันไม่ได้ทำอย่างนี้กับเธอเลยหลังจากนี้ฉันจะไม่ยิงเธออีกต่อไปแล้วเซลีน่าแต่แค่นี้ก็พอแล้วฉันตายในอ้อมอกของเธอแล้วเซลีน่า
เราจะได้กลับมาครองคู่กันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ฉันจะรอเธอที่ทางช้างเผือกนะ
ใช่ฉันก็จะรอเธอที่ทางช้างเผือกเหมือนกันอสุมาริน
ตายคู่เหรอ
ตายคู่ สงครามมันจบแล้วเราจะไปเกิดใหม่ด้วยกันในชาติหน้าอิเซไกยังไงล่ะ
เรามาเจอกันที่อิเซไคนะพอเถอะ